สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่มหาศึกเทพชนเทพ ไม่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 มันคนละเกมกัน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Zombie War ครับ แน่นอนว่าครั้งนี้ผมอยู่ในด่านที่ใหญ่แบบว่าอะไรคูณอะไรผมก็จะไม่รู้กูจำไม่ได้ ทีนี้มาดูกันว่าทำไมผมถึงเลือกเอาด่านใหญ่แบบนี้มาใช่ไหม ดูซอมบี้สิครับ ผมเอามาเป็นตระกูลรถเลย รถเมล์รถบดรถไถแล้วก็รถยิงของเจ้าตัวนี้ สิ่งที่ผมจะบอกก็คือใน อี พี ที่แล้วเนี่ยผมเห็น เอ่อร่างวิญญาณหนามสีส้มอ่ะ แล้วผมก็แบบว่าชอบก็เลยจะเอามาเล่นบ้าง ก็เลยจัดไปครับ เห็ด เห็ดมา ก๊อปปี้มา ออกซิเดียนไม่ตรงไม่ต้องอะไรทั้งนั้น เกมนี้ไม่มีเกราะป้องกัน แมนแมนคุยกันเลย เฮ้ยตัวนี้ตัวอะไรอ่ะ อย่าเอามาเล่นจัง เดี๋ยวไว้โอกาสนะครับคุณผู้หญิง แต่ตอนนี้ ทอสหนาม ทอสหนาม หนาม ทอส ทอสหนาม ทอสนะ หนาม หนาม ทอส ทอส ก็ let's go ได้เลย ผมตั้งค่าไว้นะครับว่าด่านนี้มันกว้างไง จะให้แบบมาหยิบใส่ทีละอันมันก็กระไรอยู่ หยิบทีเดียวปุ๊บ นี่ทุกเลนก็จะเต็มไปด้วยของสิ่งนั้นเลยนะครับผมสำหรับในด่านนี้ อือฮึ วางเห็ดก่อนเลย ไม่รู้ วางเห็ดแล้ว วางเห็ดสามต้น นั่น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 วาง Peashooter วาง Peashooter วางหนาม นี่มา เดี๋ยวมึงเจอกู เฮ้ย อยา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 เอาตาหนามออกมาเร็ว เอาตาหนาม เอาตาหนาม ผมรอเอาตาหนามอยู่นะ ทำไมเอาตาหนามไม่ออกมา เอาตาหนามออกมาสิ เอาตาหนาม นี่นี่นี่มาแล้ว เอาตาหนามออกมาแล้ว โอ้ แต่กว่าจะออกมานานมากนะ มัน มันโอกาส drop มันคืออะไรวะ ผมก็ยังไม่รู้เนี่ย นั่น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  อย่าล้อเล่นกับระบบอวตารหนาม มา เดี๋ยวเจอกู อย่าล้อเล่นกับระบบนะครับ เอาเอาเอาไอตัว ไอตัวยิงนั่นมันยิงทานตะวันเรา แต่ไม่เป็นไร อย่าล้อเล่นกับอวตาร บอกแค่นี้แหละ บอกแค่นี้นะครับ มันจัด เอ้ย เออ อ่ะ ไหนๆก็เอามาแล้ว เอามาเถอะ เออ ตั้งด้วยอ่ะ อย่าเราเล่นกับอวตาร ทานตะวันก็ ถ้าทานตะวันก็ เออ ไม่นะ มา เฮ้ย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  อะไร เฮ้ย ตัวนั้นมันโกรธแล้วมันยิงเป็นอันนี้มา ได้ ได้เลย ถ้าเป็นอย่างนั้น มึงก็เอาอันนี้ไป บังอาจมากเลย โอ้โห น้ำแข็ง โอ้โห น้ำแข็งมายิงทะลุนี่ มา มาจ้ะ หนึ่ง สอง เฮ้ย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  ไม่ได้การแล้วผู้ชม ผิดแผน ผิดแผน เดี๋ยวเจอกู เดี๋ยวมึงเจอกู เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ พริกอยู่ไหน พริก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  เอาพริกมาดิ เอาพริกมาดิ โอ้ยบุ้ม ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว เอาพริกมาก่อน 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 ปรมาณูน เดี๋ยวเจอ เดี๋ยวเจอ เดี๋ยวเจอแน่ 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 นี่ มันมีอวตารหนามด้วยนะ ดูดิ เออเอาเห็ดใส่ เอาเห็ดใส่ บังอาจมาก บังอาจมาก เออ เออ Sir yes sir เออ เออ พลิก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 บัม วางต่อ วางต่อ ไม่สนจะวาง ไม่สนจะวาง อย่ายิงผม อย่ายิงผม ผมบอกแค่นั้นแหละ ก็เตือนแล้วไม่ฟังก็ยิงผมเอง ดูดิ ตอนนี้เรากำลังผลิตอวตารหนามได้เยอะมาก เยอะไหม มาจ้า มาจ้า รู้จักอวตารหนามไหมครับ ทุกพื้นที่มีแต่หนาม ทุกพื้นที่มีแต่หนาม ไหวชิว ไหวชิวหรือเปล่า ไม่แน่ใจ แต่ว่าผมคิดว่ามันไหวชิว ดูดิ อ่ะผมเปิดมุมสูงให้ดูเลยก็ได้ เนี่ย เวลารถมันขับมาโดนอวตารหนาม มันก็จะระเบิดเว้ย แต่ว่าตอนนี้เราโดนยิงจากมรสุมอื่นเยอะเกินไป อวตารหนามก็เลยทำอะไรไม่ได้ แช่แข็งจักรพรรดิมึงเจอกู มึงเจอกูจ้า บังอาจมาก บังอาจมากนะ พีชูเตอร์สอง พีชูเตอร์สาม พีชูเตอร์สี่ พี่มาแล้วน้อง พี่มาแล้วน้อง โอ้โห ดูดิ ดูรถบดแบบนี้ แต่ว่าตอนนี้คอม คอมแหลก คอมแหลกจริง แหลกจริงไม่ติงนะ ถ้าผมเร่งความเร็ว คอมผมจะมีโอกาสกลับมาเป็นเหมือนเดิมหรือเปล่า ไม่แน่ใจ อยากรู้ต้องลอง ถูก สวดมนต์เลยนะ ถ้าคอมแหลกนี้ คอมระเบิดตุ้มขึ้นมานี่ทำไง ตอนนี้คอมเริ่มร้อนแล้วนะครับ ตอนนี้คอมเริ่มร้อนแล้วนะครับผม ใจเย็นๆครับ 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 ชึบ ชึบ มา พร้อมแล้ว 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 เดี๋ยวรอดู รอดู รอดูความเร็ว ความเร็วนี้ ปึ๊บ ไหวไหม ไหวไหม เอ้ยเอ้ยเอ้ย แหลก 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 เริ่ม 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 เริ่มไม่ดี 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 เริ่มไม่ดีแล้ว เอาความเร็วปกติดีกว่า เออ ค่อยยังชั่วแบบนี้หน่อย ดูดิ ทีนี้เราก็จะมาดูความวินา วินาศสันตโรของซอมบี้ไปพร้อมกันนะครับผม ไม่ทำอะไรเราก็ยืนรอดูดิอวตารหนามของเรา ผมอยากจะกำจัดพริกออกไปทุกเลน ผมควรจะทำยังไงที่จะกำจัดพริกแน่นอนว่า ผมต้องอัญเชิญสิ่งที่เรียกว่าพริกออกมา แป๊บหนึ่งนะ ขุดทิ้งก่อน ค่อยสร้างใหม่ก็ได้ถ้าไม่ต้องการแล้ว ไม่ใช้ก็ออกไปน้อง มันไม่ใช่ที่ของน้องไป เอาไปปั๊ม โอ้โห มาแล้ว เออ ต้องอย่างนี้ เดี๋ยวเจอภาคีนกฟีนิกซ์ เริ่มแล้ว เริ่มสนุก เริ่มสนุก เริ่ม เริ่มสนุก สามหัวมาลูก ครั้งที่หนึ่ง สามหัวครั้งที่หนึ่ง โอ้ยโอ้ยแรงแรงแรง รอพลิกก่อน รอพลิกก่อน นี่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  หนามเริ่ม หนามเริ่มสร้างขึ้นมาเรื่อยๆ ครั้งที่สอง มาดิ อีกครั้งหนึ่ง อีกครั้งหนึ่งมึงแพ้เลยนะ ซอมบี้นะ อีกครั้งหนึ่งซอมบี้แพ้นะครับ เดี๋ยวเจอภาคีนกฟินิกซ์แบบเต็มรูปแบบนะครับ ซอมบี้สู้ไม่ไหวนะครับ ครั้งที่สาม บัม เอ๊ะ เสียงนกฟินิกซ์เรียกร้องหา มาแล้ว ไป ไฟโบ ดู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  บัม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  โอ้โห ร้อนแรงอย่างกับไฟเออร์ ฝั่งตรงข้ามแบบสายหัว ช่วยกูหน่อย ช่วยกูที เอาอะไรมาเล่นกับกู มาดิ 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 ผมมีฝ่ายผลิตหนามอยู่นะครับ อย่าลืมนะครับ ผมมีหนามเยอะๆอยู่นะครับ นอกจากนั้นผมยังมีภาคีนกฟีนิกซ์นะครับผม สู้ได้หรือเปล่า ภาคีนกฟีนิกซ์อะ ซอมบี้ ซอมบี้อย่าห้าวนะครับ ซอมบี้อย่าห้าวเด้อ ห้าวเป้งอ่ะ เออนี่ พังไปดี พังไปดี ไม่ไหวอย่าฝืน อย่ายืนเดี๋ยวมันล้มน้อง มาเลย มาเลย สังเกตดู minimap ข้างบนดิ โอ้โห ลูกออก ลูกกระสุนนี่ออกเป็นแบบอันนั้นเลย แล้วก็สังเกต map ใหญ่นะครับ แหลก แหลกมาก เป็นไงร่างอวตารหนามที่เราสนใจ เห็นชัดเจน อุ้ย ขอวางพริกหน่อย บึ้ม อุ้ย ตุ๊บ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  โอ้ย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  ไมเคิลแจ็คสันแล้วยังไงหรอ แล้วมันยังไงหรอ ไมเคิลแจ็คสันน่ะ เรียบร้อยครับผม เรียบร้อยครับ เรียบร้อยเลย เรียบร้อยแล้ว ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับเจ้าตัวอวตารหนามที่ผมได้เอามาแสดงให้ดูในวันนี้ เดี๋ยวซูมก่อน นี่น้องหล่อเท่หรือเปล่า น้องหล่อเท่เหร่ท่อ ซูมไกล ซูมไกลก็เท่ ซูมใกล้ก็หล่อ ประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ ไว้เจอกัน อี พี หน้า สำหรับ อี พี นี้ สวัสดีครับ กดไปที่ถ้วยรางวัล